ผมขายลูกชิ้นอยู่อะครับผมก็ตกใจเขามาขอลูกชิ้นกินไม้หนึ่งอ่าผมก็ให้เขาเสร็จปั๊บก็ไม่คุยอะไรมากก็ถามเขาว่าพี่ไปไงมาไงทำไมมาอย่างนี้เขาบอกมาสมัครงานมาหางานทำอะไรอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่ามาสามวันแล้วแล้วคนที่สมัครงานอ่ะไม่มารับเขาเลยผมผมก็ไม่ได้คุยต่อก็ให้แฟนเอาเอาลูกชิ้นเอาน้ำให้เขาไปเขาขายของต่อพอวันวันอาทิตย์อ่ะช่วงเย็นอ่ะผมไปซื้อกับข้าวผมเจอเขาเดินอยู่ก็เลยเข้าคุยเขาว่าพี่ได้งานหรือยังทำทำอะไรอยู่ตอนนี้เขาบอกว่ายังเลยก็เขาไม่ต่อกลับมาเลยตอนนี้เขาบอกว่ามีที่นวนครอ่ะติดต่อมาแล้วเขาบอกว่าเขาอ่ะจะไปเขาบอกว่าค่ารถกี่บาทไปรถยังไงมีรถอะไรไปมั่งเพราะว่าผมก็มีรถตู้แต่ต้องนั่งลงฟิวนะถ้าพี่จะไปอ่ะเขาบอกงั้นผมขอค่ารถหน่อยได้ไหมผมบอกว่าได้พี่ผมให้เขาเขาไปร้อยหนึ่งเสร็จปั๊บผมบอกว่าแล้วพี่อยู่ตรงไหนเขาบอกอยู่ตรงศาลาผมเลยไปดูอันนี้มันมีพัดลมมีกระเป๋าผมเลยผมเลยว่าพี่พี่ไปในของเยอะขนาดเนี้ยผมไปส่งดีกว่าไหมผมเลยไปส่งไปส่งเขาที่หน้าเมืองนะผมก็บอกขอเบอร์หน่อยได้ไหมเผื่อติดต่ออะไรได้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อหางานให้พี่ได้ขอเบอร์เขาไว้อันนี้ก็โทรไปสอบถามเขาว่าได้งานหรือยังเขาบอกว่าที่นวนครก็ไม่มารับตอนเนี้ยคือไม่มีงานแล้วผมผมไม่รู้นะตอนนี้ผมติดต่อเขาไม่ได้ผมเบอร์เขาโทรโทรไม่ติดเลยมีญาติเขาทักมาผมก็เลยโทรคุยกับญาติเขาญาติเขาพูดประมาณว่าเขาว่ามาหางานจริงแต่เหมือนเขาประสบอุบัติเหตุมาเหมือนสมองเขาแบบไม่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อะประมาณเนี้ยครับผมเลยบอกให้ญาติเขาว่ามารับเขากลับดีกว่าไหมถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันจะอันตรายกับเขาอะคือเขาไม่มีเงินสักบาทเลยไงครับถ้าเกิดเขามีปัญหาแบบเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยสภาพจิตเขาด้วยไงผมก็ห่วงเขาคือก็อยากให้เขากลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนเขาไปอยู่เงี้ยเพราะเขาไม่มีเงินเลยมันก็ลำบากครับเพราะว่าทางญาติเขาก็ไม่มีเงินแต่เงี้ยเขาก็จะพยายามหาเงินเพื่อที่จะมารับเขากลับบ้านแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเขายังไงต่อนะครับเพราะว่าผมไม่ติดต่อเขาเลย